สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับเกม PUBG Mobile นะครับ ก็ตั้งแต่มีอัปเดต patch สองจุดสอง ก็มีระบบใหม่เข้ามาเยอะแยะเลยนะ มีกด Emo ดูปืน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นระบบ rank นะครับ ที่เข้ามาใหม่ ในส่วนของระบบ rank ก็นี่เลย เรามาเลือกฉายาได้นะครับ มีหลายอย่างเลยนะ อย่างแรกก็ Ace Master นะครับ ถึง เค ดี สี่ จะได้ฉายาที่สุดแห่งตำนานนะครับ แล้วก็ถึง Ace Master ในซีซั่นนี้นี่เราก็กดเลือกได้เลยนะ แล้วก็กำจัดสูงสุดใน map สิบสอง ตัวขึ้นไปนะครับ จะได้ฉายาผู้พิชิตสมรภูมิรบ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ถึง Ace Master ด้วยอัตรา Headshot สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้ฉายานักล่าค่าหัว อีกอันนึงก็สุดยอดนักแม่นปืนก็ Ace Master ในความแม่นยำเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอาชีวิตรอดติด top สิบ เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกอันนึงก็มือสังหารนะครับ ชนะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักเดินทางก็เดินทางเฉลี่ยนะครับ สามพัน เมตร อันนี้กองหน้าก็เป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้โดยเข้าเล่นขึ้น Ace Master ในจำนวน สองร้อย แมตช์นะครับ ในส่วนของฉายาซีซั่นนี้เราก็จะได้รับเป็น สาม rank นะครับ เริ่มตั้งแต่ Ace Master แล้วก็ Ace Dominator แล้วก็ rank Con นะครับ จะมีฉายานี้ให้นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม อันนี้เนี่ยจะถ้า Ace Ace Master ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วน Ace Dominator ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราไปดู rank Con กัน นี่ rank Con ก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เอ็ม เจ็ด กระบอกนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูตรงห้องแลบกัน อันนี้คือเลเวลหกนะครับ เลเวลหกจะเป็นมี อีโม ตรวจสอบปืนนะ นี่เห็นไหมปรากฏแล้ว อันนี้สวยนะ สวยมาก แต่มันต้องเลเวลหกก่อนนะครับ นี่ อันนี้แต่ละปืนก็น่าจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้มันเพิ่งมานะครับ ในส่วนของ อีโม ตรวจสอบปืนเราก็นี่กดตรงนี้ได้เลย กด อีโม ขึ้นมาแล้วก็กดข้างล่างนี้ ในแมปก็กดดูได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองอารีนากัน
Team match, let's go.
นี่ เราลองถือถือปืนแล้วก็กดดูนะครับ นี่ได้ลองดู เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งนะ ครับ
The blue team has scored for the first time!
เดี๋ยวเราเราลองดูนะ มีปืนอะไรที่กดดูได้บ้าง อ่า นี้ เอ็ม สองสี่ ก็กดดูไม่ได้นะครับ เอ แอล อาร์ กดดูไม่ได้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ได้ไหม อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้เลเวลสี่นะ ดี พี ได้ไหม ดี พี ดี พี ได้นะครับ เอ เค ได้นะ เรากดไปแล้ว อันนี้สกาคือได้ นี่ ถ้ากด เอ พี พี ดูคือสวยเลยนะ อันนี้อาร์คนะครับ อาร์คก็ไม่ได้ กอซ่าได้ไหมกอซ่า กอซ่าก็ไม่ได้อีก เอ็ม สิบหก ผมอันนี้เลเวลเจ็ดนะครับ อ่า เอ็ม สิบหก ได้นะ นี่เห็นที่ห้อยปืนชัดเจนเลยนะครับ ปืนอัพบางกระบอกก็ไม่ได้นะ อันนี้กอซ่าก็เลเวลสี่นะครับ อันนี้ไม่รู้ เหมือนบางกระบอกเขาจะยังไม่ทำฟังก์ชันนี้ อันนี้ ลองดู อันนี้ คิว บี แซด ก็เลเวลสี่นะครับ ก็ไม่ได้เหมือนกัน คือมีหลายกระบอกเลยนะ ตอนนี้ที่ยังอัพไม่ได้ แต่อันนี้ก็ยังไม่รู้เงื่อนไขนะครับว่าคือยังไง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของเงื่อนไขปืนที่กดดูอีโมก็ไม่แน่ใจนะ แต่บางกระบอกมันมันไม่ใช่ปืนอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน เอ็ม โฟร์ น้ำ เอ็ม โฟร์ ไว้ดูนะ นี่ เอ็ม โฟร์ กระบอกนี้ มันไม่ใช่ปืนอัปเกรดนะ เนี่ย มันก็กดดูได้อะ เหมือนตอนนี้จะกดดูได้ไม่ยังไม่ทุกปืนนะครับ นี่ อันนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะ ยังไม่ได้อัปเกรดนะ อืม อันนี้ก็กดดูได้ แต่บางปืนอัพปืนอัปเกรด แต่กดดูไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ต้องรอ หรือต้องรอเขาเพิ่มนะครับ เพราะมันเพิ่งมาตอน สองจุดสอง นะ อันเนี้ย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ